World Update.
ค่ะคุณสังมาคุณผู้ฟังคะอย่างที่บอกว่าตอนนี้เนี่ย Big Tech จำนวนมากเขาก็อยากจะย้ายฐานการลงทุนเนอะหรือว่ากระจายการลงทุนเรื่องพลังงานสะอาดที่ยั่งยืนเนี่ยกลายเป็นประเด็นที่เป็นตัวชี้ขาดนะไม่ใช่แค่ว่าไฟฟ้ามีความเสถียรหรือไม่นะคะแต่ว่าเรื่องพลังงานสะอาดเนี่ยเป็นส่วนสำคัญซึ่งในอาเซียนเนี่ยปรากฏว่า คือต้องบอกว่าหลายๆประเทศเนี่ยทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรโดยเฉพาะประเทศไทยนะคะอาเซียนเนี่ยยังพึ่งพาพลังงานไม่สะอาดสูงส่วนใหญ่ยังเป็นก๊าซธรรมชาติแล้วก็ถ่านหินประมาณ หกสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานที่ใช้ผลิตไฟทั้งหมดซึ่งก็ประเทศไทยด้วยนะคะแถมค่าไฟของไทยเนี่ยก็ยังดูแพงกว่าที่อื่นนะคะงวดเดือนเอ่อมกราคมถึงเมษายนหกแปดเนี่ยก็ประมาณ สี่ถึงห้า บาทใช่ไหมคะแล้วก็มีแนวโน้มจะขึ้นจากไฟฟ้าผูกขาดซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยบริษัทกอล์ฟนะคะก็ บริษัทกอล์ฟซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านพลังงานเนี่ยก็ได้ฟ้องหมิ่นประมาทคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนกับสสอีกสองคนนะคะเรียกค่าเสียหายเนี่ยคนละเป็นร้อยล้านเลยนะคะหลังอภิปรายเรียกร้องกรณีค่าไฟฟ้าที่ไม่เป็นธรรมจากการดำเนินนโยบายที่ผิดพลาดของรัฐบาลหลายสมัยโดยเฉพาะการเปิดช่องซื้อพลังงานไฟฟ้าโดยไม่ประมูลนะคะซึ่งกอล์ฟเนี่ยก็ได้ไปหลายสัญญานะคะทีนี้เราลองมาดูค่ะคุณสังมาคะประเทศไทยเนี่ยไฟฟ้าเราเนี่ยอยู่ในมือใครบ้างนะคะคือตอนนี้เนี่ยไม่ใช่กฟผ.ที่ผลิตไฟฟ้าเป็นหลักแล้วนะคะกฟผ.เนี่ยผลิตไฟฟ้าอยู่แค่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นคือ หนึ่งหมื่นหกพัน เมกะวัตต์แต่ว่า ไอ พี พี เนี่ยก็คือผู้ผลิตขนาดกลางนะคะซึ่ง กัลฟ์เนี่ยอยู่ในหมู่นี้เนี่ยก็ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ สองหมื่น กว่าเมกะวัตต์ส่วน เอส พี พี นะคะก็ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ยังมีการซื้อไฟจากต่างประเทศที่เมื่อวานดิฉันพูดไปแล้วเนี่ยอีก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ถ้าเราดูเนี่ยในเฉพาะของ ไอ พี พี ที่บอกว่าตอนนี้เป็นผู้ผลิตไฟส่วนใหญ่เนี่ยเอ่อถึง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย กัลฟ์เนี่ยในตัวเลขปี หกเจ็ด นะยังไม่ต้องไปดูสัดส่วนแบบที่ถือหุ้นถืออ้อมอะไรแบบนี้เอาถือแบบตรงไปตรงมาบริษัท Gulf Energy Development เนี่ยเอ่ออยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เมกะวัตต์ก็มาเป็นอันดับหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะคุณอิสริยะไพริกรีเนี่ยซึ่งเป็นผู้บริหารของวงในไลน์แมนนะคะแล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งบล็อกนั้น แบนอินไซต์เนี่ยบอกว่าคือตอนที่คุยกับคนแวดวงพลังงานแล้วก็อุตสาหกรรมการผลิตเนี่ยก็พบว่าพลังงานสีเขียวหรือว่า Green Energy เนี่ยมันส่งผลกระเทือนต่ออุตสาหกรรมไทยนะคะ ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าภาษีของทรัมป์เลยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยส่งออกเป็นหลักเนาะลูกค้าส่วนใหญ่ในประเทศตะวันตกอเมริกายุโรปเนี่ยก็จะถามว่าคุณใช้พลังงานอะไรผลิตขึ้นมา ยุโรปเนี่ยแน่นอนเลยหนักข้อมากนะคะ ตอนนี้อเมริกันเนี่ยยังมีปัจจัยว่าทรัมป์เนาะเขาก็ส่งเสริมพลังงานฟอสซิลใช่ไหมคะ แต่ว่าเรายังส่งออกไปยุโรปด้วย บอกว่าอย่างพวก Data Center บริษัทคลาวด์ใหญ่ๆเนี่ยต้องแสวงหาบริษัทพลังงานสะอาด พลังงานสะอาดทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นโซนโซล่าลมนะคะ แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยพอมาประเทศไทยเนี่ยคือเขาบอกว่าบริษัทเหล่านี้ที่ตั้งใจจะมาผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ฮาร์ดดิสก์ชิ้นส่วนรถยนต์นะก็จะมาพร้อมกับข้อบังคับว่าต้องใช้พลังงานสะอาดในกระบวนการผลิตนะคะ ทีนี้พอบอกว่าใช้พลังงานสะอาดเนี่ยอ่ะในเมืองไทยจะทำยังไงกันบ้างนะคะ คุณสังกมาคะคือกลายเป็นว่าคือโรงงานไทยเนี่ยทำได้แค่สามอย่างเนาะเพื่อตอบโจทย์ลูกค้าฝั่งตะวันตกเนี่ยคือซื้อจากการไฟฟ้าสองผลิตเองจากแผงโซลาร์เซลล์กับสามซื้อจากคนอื่นนะคะ การไฟฟ้าอย่างที่บอกมันไม่เขียวมากพอนะคะ ก็ต้องผลิตเองเป็นทางเลือกที่สามเนาะตอนนี้เรากลายเป็นว่ามีโรงไฟฟ้าจากก๊าซมาก ไม่มีโรงไฟฟ้าที่เขียวมากพอนะคะเขาบอกว่าผลิตเอง เขาบอกไปดูโรงงานใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็ไปดูหลังคาโรงงานใหญ่ๆในไทยตอนนี้ไม่เหลือที่ว่างสำหรับทำอะไรแล้ว เพราะว่าแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยติดเต็มไปหมด แต่ถึงกระนั้นก็ยังผลิตได้แค่ หกเปอร์เซ็นต์ เอง หกเปอร์เซ็นต์ นี้ไม่พอที่จะไปตอบโจทย์ลูกค้านะคะ แล้วก็โรงงานก็เลยต้องขยายไปยังนิคมอุตสาหกรรมอื่น เพื่อวางแผงติดตั้งโซลาร์เซลล์ที่ดินข้างๆ เพื่อส่งไฟฟ้าสะอาดเข้ามา คือเขาบอกว่าโอ้โหเป็นความดิ้นรนมากอะจนตอนนี้เนี่ยประเทศไทยเนี่ยกำลังลดลงลดลง ยิ่งการซื้อไฟฟ้าจากเอกชนที่เรียกว่า third party access ก็มีข้อจำกัดว่าจะลากสายผ่านที่ดินสาธารณะ จะใช้การไฟฟ้าสายผ่านโครงข่ายของการไฟฟ้ากฎหมายก็ยังไม่อนุญาตให้ทำได้นะคะ ฉะนั้นต้องบอกว่าการระบบไฟฟ้าไทยเนี่ยยังคงผูกขาดอยู่มากจากเจ้าใหญ่ๆ ซึ่งอาจารย์กนกนัยถาวรพานิชนะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายแข่งขันทางการค้าเนี่ยอาจารย์บอกว่าการที่เขาฟ้องคดีแพ่งและอาญาต่อสสพรรคประชาชนเนี่ยที่อภิปรายเรื่องสัญญาซื้อไฟฟ้าระยะยาวเนี่ยจะทำให้การทำงานตรวจสอบพฤติกรรม ต่างๆของที่มันคือที่ขัดการแข่งขันโดยเอกชนและภาครัฐเนี่ยลำบากยากขึ้นจนกระทั่งเป็นไปไม่ได้ขณะที่ต่างประเทศที่มีประชาธิปไตยการเอ่ยชื่อบริษัทหรือรัฐบาลที่มีพฤติกรรมที่ขัดต่อการแข่งขันทางการค้าเนี่ยถือเป็นเรื่องปกติเพื่อกระตุ้นให้มีการตรวจสอบโดยหน่วยงานรักษาการแข่งขันค่ะคุณสังมาคะและนี่ก็เป็นเรื่องแรกวันนี้ค่ะ